สวัสดีค่ะ ช่องรัศมีฟรีสไตล์ค่ะมื้อนี้สิมา นึ่งข้าวค่ะพี่น้องนึ่งข้าวเดี๋ยวให้เบิ่งเลยค่ะ นึ่งข้าว แล้วก็สิทอดไข่ ทอดไข่แล้วก็ตำมักถั่วค่ะ สิตีไข่ก่อน มาเบิ่งนำกัน ตีไข่ ตั้งกล้องดีๆกันเด้อพี่น้องเด้อ สิตีไข่ แนมเห็นปะคะ อันนี้ไข่เป็ด หน่วยละห้าบาทพี่น้อง ทอดไข่กินกับตำบักถั่ว ไข่เป็ดนะคะไข่เป็ด รัศมีค่ะมากินไข่เป็ด บางคนว่ามันคาว ไข่เป็ด บ่คาวเด้อค่ะเด้อ ผสมไข่ไก่นำค่ะ อันนี้หน่วยละห้าบาท อันนี้ไข่ไก่ ถ้าใส่ไข่เป็ดหลายนะ มันสีอันนั้น มันสีแข็งพี่น้อง ต้องผสมไข่ไก่นำ ต้องผสมไข่ไก่แล้วก็ใส่น้ำนิดนึง มันจึงได้นุ่ม น้ำกินน้ำดื่ม ยี่ห้ออย่างเขาก็อย่าไปไปนะให้ข้าเจ้าดอกเด้อ เขาไม่ได้ ให้พรีเซนเตอร์เรา ยัง ยังมีหอมอยู่หัวหนึ่ง ที่ใส่หอมพี่น้อง หอมแดง ปอกแล้วก็ล้างซะก่อน ปอกแล้วก็ล้างซะก่อน ใส่รสดีนิดนึง ใส่น้ำมันหอยนิดนึง ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็ม ตีค่ะ เดี๋ยวหนึ่งข้าวสุกแล้วก็สิทอด บ่ได้หั่นมะเขือเทศใส่เนาะ แต่พอมอสเพิ่นสิจมเพิ่นบ่มักจังซั้น เดี๋ยวเขาสิทอดไข่ ทอดไข่แล้วก็สิตำบักถั่วพี่น้อง ขาเขานั่นก่อน เตรียมครกไว้คึก แนมเห็นปะคะ จะสิแนมเห็นอยู่ดอกนะคลกคลกคลก กระเทียม กระเทียมจีน หัวใหญ่ สองหัวก็พอละมั้ง หรือใส่สาม ใส่สามแล้วเนาะ พริก สด แดง ให้มันซีดเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ พอปะพอหลายโพด ล้างมือก่อนจ้าขอเช็ด ฮ้อนไปอยากเฮ็ดกับข้าวกับน้ำพี่น้องเอ้ยมันฮ้อน ใส่น้ำตาลก่อนพี่น้อง มันสิได้ตำง่ายละเอียดง่ายๆ อันนี้คือน้ำตาลนะชู ไม่ใช่ชูเกอร์สิ ชูเกอร์ก็เกลือ หนูหิวน้ำเหรอ ไปให้คุณปู่เอาให้กิน แม่เข้าห้องน้ำแล้วเหรอลูก เอามานี่หน่อยสิคะ มาหาคุณย่าหน่อยค่ะ เดินมาค่ะ หนูไปยัง อันนี้ชูรส ชูรสกระสิมดเลยแหละพี่น้อง แนมเห็นบ่ชูรส นิดเดียวพอ แล้วจังสิมาตำไปเบิ่งร้านก่อนแป๊บนึงค่ะ มันนี่ก็ตำ ปกปกเป๊กเป๊ก ก่อนที่ตำก็ใส่ใส่กะปิจักหน่อยเนาะพี่น้อง รัศมีหมักใส่กะปิมันจะแซ่บ กะปิค่ะ ใส่จักหน่อย เค็มหน่อยเนาะ ล้างก่อนเด้อ อ้าวลืมปิดฝากะปิปิดฝากะปิก่อน เปิดเปิดปลาร้าก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยตำทีละอย่างก่อน ถามว่าฮ้อนบ่มื้อนี้ก็ฮ้อนอยู่พี่น้อง มหาชัยน่ะ ฝนบ่ตก หลายมื้อแล้วสิครึ่งเดือนแล้ว ฮ้อนฮ้อนอีหลี แกะยากแกะซา ขนาดใส่แว่นตาได้ดิค่ะ หมักถั่ว ถั่วฝักยาวหนึ่ง สองสามเจ็ด สิบสี่บาทตกฟักละสองบาท เจ็ดฟัก สิบสี่บาท ก็ซื้อกินเนาะพี่น้องเขาว่าบักถั่วแพงช่วงนี้ แพงเขาก็ต้องซื้อกิน เพราะเขาปลูกเองบ่เป็น ซื้อมาสองกำ แต่ว่า ผักสวย มาแช่น้ำไว้ตั้งแต่เช้าไปแล้ว เจ็ดหน่วยสิบสี่บาท แต่ว่าญาติอยู่เพชรบุรีก็เจ้าวันขายราคาส่งนะ เกรด เอ นะ เบอร์หนึ่งนะ ว่า แปดสิบบาทราคาส่ง พ่อค้าคนกลาง ปลูกมาเป็นกระซื้อกินนะพี่น้อง หน่วยละสองบาท จานหนึ่งพอปะ มันแมง เนี่ยเห็นบ่พี่น้องมันแมง สิต่ำหมดบ่วะเหลืออยู่สามสี่หน่วยมันพอกระเทินเนาะ ลดลดเนาะพี่น้อง ไว้ให้ลูกไผ่พร้อม สิส่วยข้าวซะก่อนแล้วจั่งสิมาตำ ส่วยข้าวก่อนนึ่งข้าวไว้พี่น้องเอ้ย ส่วยข้าวซะก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งวิธีส่วยข้าวเด้อ เคลียร์หมองนี้ก่อน เคลียร์ตรงนี้ก่อน จังเบิ่งวิธีส่วยข้าว เอามาเฮ็ดหยัง ส่วยข้าวก่อนพี่น้องส่วยข้าวหัวนี่แหละ เพราะว่าหนึ่งบ่ค่อยหลาย หนึ่งแต่พอกิน หนึ่งแต่พอกินพี่น้องเอ้ย หันมาทางนี้บ้าน หันกล้องมาทางนี้ แนมเห็นไหมคะ เสื้อสีสวยเด้วันอังคาร ใส่ใบหมัดดอกไม้ แนม ที่ทอดไข่ แนมเห็นไหมคะ รัศมีก็สีบางเลยทอดไข่ กระทะไร้น้ำมัน ใส่บหลาย เจียวไข่ ที่ตีไปเมื่อกี้เนี่ยแหละพี่น้อง ให้น้ำมันฮ้อนก่อนนะ ให้น้ำมันฮ้อนก่อนเบิ่งเขาก่อน สิบเข่าละ คนเดียวเลยจ้ะ หลายเวอร์ชัน หลายเวอร์ชัน ใส่ไข่แล้วนะคะ ไข่เจียวนะคะ ไข่เจียว ไข่เจียวหอมน่ากินน่ากิน เป็นยังไงพี่น้อง น่ากินปะคะ โฟกัสในกล้องคือมัวๆเนาะพี่น้องเนาะ ตำบักถั่วพี่น้อง ตำให้ละเอียด ถ้าตำพอบุบมันบ่เข้าเนื้อเข้าหนัง ถ้าบางคนบ่มักนะ เหม็นเขียวนะ <coughs> ฉุนพริกพี่น้องเอ้ย โอ้ยเมื่อย ละเอียดแล้วแหละ อันนี้คือมะกอกฟิตไปพี่น้อง โอ้ มะเขือเทศ นะโมตัสสะภะคะวะโตเพิ่นว่า ฮ้อนเหื่อไหลไข่ย้อยพี่น้องเอ้ย บ่งามก็บ่เอาแล้วเนาะ เหงื่อไหลไข่ย้อยมะนาว อยู่ไหน ทำไมท่านไม่ขานเรา มะนาว พอแล้ว ปลาร้า เขย่าขวดก่อน บ่ใส่หลาย ปลาร้าปรุงสำเร็จอันนี้น้ำกินค่ะ นิดนึงค่ะ บ่ใส่เดี๋ยวมันสิบ่มีน้ำเพราะว่าเราใส่กะปิน้ำเดี๋ยวมันสิเค็มพี่น้อง สูตรใครสูตรมันต้องน้ำต้มต้มสุกได้ ถ้าต้มบ่สุกเดี๋ยวเราสิเจ็บท้องหนึ่งท้องหนึ่งไส้ ซิมกันนะคือกลิ่นบักนาวออกค่ะพี่น้อง พอดีแล้ว แซ่บแล้วค่ะ อันนี้จะเอากิน เอาไว้บอกนี่ได้กิน จานใหญ่ได้นี่เนาะ สิบสี่หน่วยสักสี่บาทบ่ น่ากินบ่พี่น้อง แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ โอ๊ย มือเลย ต้องล้างตลอดได้รัศมีก็ได้ กะ เบิ่งเหือพี่น้อง <laughs> ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้รัศมี ขอให้ร่ำให้รวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา กะสิไปกินแล้วเด้อค่ะเด้อตำหมักถั่วแซ่บๆนะคะ รวยๆค่ะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ